คณะอนุกรรมการสภาการศึกษาด้านการปฏิรูปการศึกษาและการเรียนรู้ด้วยการพลิกโฉมด้วยระบบดิจิทัลสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเตรียมเสนอการพัฒนา Big Data ด้านการศึกษาต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อขับเคลื่อนฐานข้อมูลระดับชาติ
คณะอนุกรรมการสภาการศึกษาด้านการปฏิรูปการศึกษาและการเรียนรู้โดยการพลิกโฉมด้วยระบบดิจิทัลสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเร่งขับเคลื่อนการพัฒนา Big Data ด้านการศึกษาเพื่อสร้างฐานข้อมูลระดับประเทศหรือแดชบอร์ดของนักเรียนครูผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นประโยชน์ในการกำหนดนโยบายรวมทั้งใช้วางแผนการพัฒนาระบบการศึกษาของชาติการจัดสรรงบประมาณและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆ
Big Data เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่มี 2 ส่วน ส่วนหนึ่งคือจากระบบ Database ที่เรามีอยู่ในประเทศนะครับของกระทรวง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลทางด้านโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่รวบเข้ามา ประโยชน์ของ Big Data ทางการศึกษานะครับ ถ้าเรารวบรวมได้จริงนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สภาพการปัจจุบันของจำนวนนักเรียนในแต่ละชั้น ตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 เลยนะครับ แล้วรวมทั้งปวช ด้วย นอกจากนี้ยังมีข้อมูลทางครูนะครับว่าเรามีครูด้านไหนกี่คนกระจายอย่างไรทั่วประเทศ ทางด้านสถานศึกษาเราก็รู้ว่าเรามีโรงเรียนอยู่ 30,000 กว่าโรงเรียน แบ่งเป็นขนาดใดบ้าง แล้วก็มี Facility หรืออุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ อย่างไร เพื่อใช้กำหนด จำนวนงบประมาณ แล้วก็การวางแผนพัฒนาบุคลากรครับ
ทั้งนี้การพัฒนา Big Data ด้านการศึกษาได้มีความร่วมมือกับ InSchool ในการพัฒนาบทเรียน e-learning ผ่านเว็บไซต์ตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ
สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ได้ดำเนินการพัฒนาตัวโปรแกรมต้นแบบของ e-learning ในประเทศไทยนะครับ มีการตั้งคณะอนุกรรมการหรือคณะทำงานในการพัฒนาในส่วนนี้ ชื่อเว็บไซต์ชื่อ InSchool ดำเนินการพัฒนาโดยครูเองนะครับ ครูทำเองใช้เองแล้วก็ให้เด็กใช้ด้วยครับ